สวัสดีครับอยู่กับพี่จ่าอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จ่าพาเข้ามาดูในโรงงาน แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ เผาถ่านเป็นอาชีพเผาถ่าน หรือจะเอาไป เผาใช้เองนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่พี่จ่าอยากให้ลอง ลองคิดแบบนี้นะครับ คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเผาถ่านเลย หรือมีประสบการณ์แล้วในการเผาถ่านเตาดิน นะครับ หรือเตาไร้ควันเป็นถังสองลิตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านถ้าไม่เคยทำนะ อยากให้ลองจากเริ่มต้นก่อน จากจุดเล็กๆก่อนหมายถึงว่าถ้าเกิดกรณีเราจะซื้อเตาใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ผิด แต่กรณีใครที่แบบทำอยู่แล้วขายอยู่แล้ว อยากจะทำก็ซื้อเตาใหญ่ไปเลย แต่กรณีที่ใครไม่เคยประสบการณ์เลยเนี่ยนะครับ อยากให้ลองเปิดใจตัวเล็กๆก่อนนะครับ อย่างเจ้าไอคอน วี ทู ตัวเนี้ยนะครับ เหมาะเลยสำหรับการ เริ่มต้นที่จะทำตลาดใหม่ หมายถึงว่าท่านจะเผาถ่านเพื่อจำหน่ายนะครับ หนึ่งต้องมีไม้ก่อน อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องเตานะครับต้องมีไม้ก่อน ท่านได้ไม้มาจากไหนนะครับ ไม้ มีเพียงพอไหมต่อการที่จะทำเผาถ่านจำหน่ายนะครับจะต้องเน้นเป็นไม้เล็กๆนะครับ ไม้ใหญ่เตาพวกนี้พี่จ๋าไม่แนะนำเพราะว่ามันหนึ่งมันใส่เตาไม่ค่อยได้ ใหญ่ขนาดนั้นได้ประมาณ หกเจ็ดแปดนิ้วได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องหั่นให้สั้นๆนะครับ อย่าให้มันใหญ่มากเกินไป ไม่งั้นสุกยากอีกนะครับ เพราะว่าความร้อนของมันเนี่ยก็จะสู้เตาใหญ่ไม่ได้นะครับ เป็นไม้พวกหัวไม้ ไม้เฟอร์นิเจอร์ ไม้พาเลทเก่าไม้แห้งๆพวกนี้นะครับเหมาะเลยเหมาะมากๆเลยนะครับ หรือพวกปลายไม้ยอดไม้กิ่งไม้ ที่เราตัดเอาไว้แห้งๆแล้วเนี่ยมาหั่นมาซอยเล็กเนี่ยพอจะเอาเข้าเตาได้ก็ได้แบบนั้นนะครับพี่จ๋าแนะนำไปเป็นไม้แห้งมากกว่านะครับ ไม้สดได้ไหมได้ แต่ต้องเผาหลายรอบนะครับ เป็นภาระเตาอีก หมดเชื้อเพลิงเยอะอีกอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ทำออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับน้ำมันเก่าก็ได้นะครับ น้ำมันเก่า เศษโมเศษไม้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ เตาเล็กๆ ไม่เล็กอย่างที่คิดนะครับ ตัวนี้สามารถทำสถิติได้ถึงสามกระสอบเลยทีเดียว ถ้าเราบรรจุดีๆนะครับ ยัดดีๆเนี่ยสามกระสอบไม่ขาด อย่างน้อยๆเนี่ยสองสองสองกระสอบครึ่งได้แน่ๆเพราะพี่จ่าเอาไม้พะเลตตอนที่ทำคลิปอยู่นะครับ ไม้พะเลตยัดเข้าไปยัดเข้าไปโดยที่ว่าไม่ได้ตอกไม่ได้ยัดแบบแน่นหนาลงมานะครับ ได้สองกระสอบครึ่ง นะครับอันนั้นคือมันไม้แห้งนะครับ แล้วก็ไม้มาดๆประมาณทักเดือนนึงเนี่ยหั่นไว้ ท่อนใหญ่ๆมันก็ยิ่งจะได้เยอะเพราะช่องว่างเนี่ยช่องว่างของกระสอบมันน้อยนะครับ ถ้าเกิดไปเอาไม้ที่มันแตกหัก ง่ายๆเนี่ยก็จะทำให้ถ่านเนี่ยอัดแน่นเกินไปทำให้เราได้ปริมาณถ่านที่น้อยลงนะครับพี่จ๋าก็ใช้เป็นไม้แห้ง ถ้ามันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่ไม้พาเลทเนี่ยมันแห้งสนิทนะครับ มันจะไม่ค่อยแตกนะครับ มันจะแบบเป็นชิ้นเป็นอันสวยงามเลยนะครับ ลองดูครับใครอยากจะทำอาชีพเตาเผาถ่าน ไม่ใช่อาชีพเตาก็ได้นะครับ ก็ลองทำดูลองทำจำหน่ายดู แล้วก็อยากจะทำเผาถ่านเริ่มต้นจากตัวเล็กก่อนก่อนที่จะขยับไปตัวใหญ่นะครับ หลายคนโทรปรึกษาพี่จ่าก็ก็แนะนำแบบนี้นะครับควรจะเอาเตาเล็กก่อนดีไหม ทำตลาดก่อนดีไหมหรือถ้ามีประสบการณ์อยู่แล้วหรือเชื่อมั่นว่ามันไปได้มีไม้เยอะก็เล่นเตาใหญ่ไปเลยเจ้าของโรงไม้ พวกโรงเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เขาจะโทรหาพี่จ่าค่อนข้างเยอะมากเขาจะไม้เหลือเยอะทำไงอย่างนี้บางคนก็เลยเอาเอาตัวเล็กเนี่ยไปลองดูก่อนนะครับพี่จ่าก็ เห็นด้วยนะครับก็เอาตัวเล็กไปอย่างน้อยได้ทุนคืนได้กำไรแน่นอนครับไม่ไม่ใช่ว่าขาดทุนนะตัวเนี้ยเอาไปเผา เมื่อก่อนพี่จ่าคำนวณได้สองกระสอบใช่ไหมประมาณยี่สิบครั้งได้ทุนคืนอันนี้ประมาณ ยี่สิบครั้งก็กำไรแล้วนะครับสิบครั้งก็ เท่าไหร่ล่ะสิบครั้งก็สามพัน นะครับถ้าเป็นสองสามกระสอบก็สี่ร้อยห้าสิบ ตีตีร้อยห้าสิบบาทต่อกระสอบเนาะสี่ร้อยห้าสิบก็ คิดเอาเอง นะครับสิบครั้งก็สี่พันห้าแล้วเราเราคิดแค่นี้คิดจุดคุ้มทุนแค่นี้แต่ว่าเตาพิจารเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นร้อยครั้งแน่นอนเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับเราทำแบบอุตสาหกรรมนะครับเราทำเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็เหล็ก หนานะครับเหล็กหนาแล้วก็มีการเสริมคอด้วยนะครับทั้งตัวพื้น body ห้องเชื้อเพลิงเนี่ยก็ หลายครั้งอยู่แล้วนะครับทำให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มีกำไรนะครับอย่าว่าแต่ทุนเลยกำไรก็มีอยู่แล้วนะครับพี่จ่ามั่นใจจากประสบการณ์ประมาณที่เขาปีที่ห้าในการทำเตาเผาถ่านนะครับทำมาแล้วหลายสิบรุ่นนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาพูด เบาๆไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็หลายๆคนได้เห็นคลิปสาระไปค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ก็เลยมาแนะนำว่าทำยังไงในการที่จะเริ่มต้นทำอาชีพเผาถ่าน เราจะเริ่มต้นยังไงก่อนแบบนี้เลยนะครับแนะนำ Beacon วี ทู ครับผมสวัสดีครับ